การรุกหาดสาธารณะหาดยามูที่ภูเก็ตตอนนี้มีหลายหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับหนึ่งในนั้นก็คือผู้ช่วยเลขานุการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่ครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย การลงพื้นที่หาดยามูในตำบลปากคลอกวันนี้มาเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับถึงการครอบครองเอกสารสิทธิ์ที่ดินวิลล่าหรูโดยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลครับกับนายนิคมช่างพินิจผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะทำงานขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะครับซึ่งคณะทำงานชุดนี้มีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้น นายนิคมบอกว่าจังหวัดภูเก็ตมีเรื่องร้องเรียนอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะเรื่องที่ดินและในสัปดาห์หน้านายชาดาก็จะลงพื้นที่อีกครั้งด้วยส่วนความคืบหน้ากรณีนักธุรกิจชาวต่างชาติเจ้าของวิลล่าหรูริมหาดยามูก่อเหตุทำร้ายแพทย์หญิงจะดำเนินการไปตามกฎหมายครับใครผิดก็ว่าไปตามผิดแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เราตั้งใจที่จะให้ชาวต่างชาติมาเนี่ย มาเที่ยวหรือต่างมาเที่ยวเนี่ยผมว่าสิ่งสำคัญหนึ่งก็ต้องสร้างความชอบธรรมนะครับโดยเฉพาะพวกเรากันเองก่อนนะครับโดยต่างชาติมาเราก็ต้องมาแบบถูกต้อง นะมาถูกต้องบางทีก็มีเรื่องร้องเข้าไปว่าเรื่องของการประกอบอาชีพ เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวก็มีทั้งที่ได้ไอเขาจะลงมาดูว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงผิดยังไงหรือเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ ต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนความคืบหน้าของคดีครับมีรายงานนะครับว่าตอนนี้ตำรวจส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการแล้วตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการพิจารณาของพนักงานอัยการนะครับ มีข้อมูลครับว่าอัยการสั่งฟ้องไปแล้วด้วยเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายผู้ต้องหาให้การปฏิเสธโดยศาลนัดพร้อมกันในวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนี้ครับ